สวัสดีครับจากโกดังจักรยาน gold-bike จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานเสือหมอบ เฟรมอัลลอยนะครับล้อ 700C ล้อเนี่ย 700C นะครับก็คือหรือประมาณ 28 นิ้ว นะครับจักรยานนี้ดีอย่างไรและก็ดีกับใคร เป็นจักรยานเสือหมอบที่เรียกว่าเกียร์ตก ครับเกียร์ตก เดี๋ยวช่างเขาจะตบให้ดู ตบเกียร์นะครับ นะครับ ตบนะครับช่างเขาตบเกียร์ตบเกียร์ครับ นี่ครับคือการตบนะครับเห็นมือไหมฮะมือนี่ก็ตบ นะครับนี่คือตบได้เกียร์แล้วตบเร่งความเร็วจะมีสลัก นี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราก็เลยจะแนะนำวิธีการใช้ให้ดู นะครับแต่ถ้าเป็นตัว up ขึ้นไปพวก 105 เราจะไม่แนะนำวิธีการใช้ นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเริ่มต้นอันนี้ก็ตบจานหลัง นะครับ ช่างออสตบให้ดูสิครับ เวลาตบปุ๊บเกียร์ก็จะลงมา ครับ นะครับตบขึ้นนะครับจานใหญ่ นะครับจานใหญ่จานนี้
เมื่อกี้ตกแล้ว
ครับ จานใหญ่ครับจานใหญ่ก็เอาไว้ขึ้นเนิน หรือขี่ช้าๆใช้แรงน้อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนจานเล็กๆจานเล็กๆนะครับข้างหน้าเนี่ย ก็คือไว้ทำความเร็วนะครับแต่ว่าใช้แรงเยอะนะครับ ก็ใช้คู่กันกับพวก จานหน้านะครับ นะครับ จานหน้าเนี่ยจานใหญ่เนี่ยจานใหญ่นี้นะครับ ก็คือไว้ขี่ปกตินะครับทำความเร็วนะครับ แล้วก็เวลาตบมาที่จานล่าง จานเล็กนะครับ ครับตบที่จานเล็กนะครับก็คือใช้
มือกดครับ
เนี่ยครับใช้มือกด
กดที่จะลง
นะครับ กดให้ลง นะครับ
แล้วขึ้นจานใหญ่ก็ตก
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูเฟรมกันนะครับคันนี้เฟรมสวยเลย เห็นไหมฮะเฟรมเป็นอัลลอย
มันลอย
ครับ อัลลอย นี่ครับจุดขายเลยครับดีไซน์นะครับดีไซน์มาเพื่อรับกับล้อนะครับให้มันดูแบบ modern ทันสมัยนะครับ
มี Forte' R14 ครับ
ครับใช่รุ่น Forte ยี่ห้อ Forte รุ่น R14 นะครับ Forte' R14 เฟรมก็ออกจะดู aero หน่อยนะครับตะเกียบเป็นเหล็กครับ ขอบล้อสูงใช่ไหมครับช่างออส
เอาล้อสูงครับ
ความสูงดีไง
ลมได้ดีครับ
มันตัดลมได้ดีนะครับ
ทำความเร็วได้ดีครับสำหรับมือใหม่
ครับ
ตัวเริ่มต้น
แรงเหวี่ยงก็ดี
ไม่เหวี่ยงดีครับ
นะครับเวลาขี่ไปแล้วก็แบบ
ยาก
เวลาทิ้งๆอะครับมันจะมีแรงเหวี่ยงครับเพราะว่าเกิดกราวิตี้นะครับมันจะเพิ่มแรงเหวี่ยงนะครับ เบรกก็เป็นมาตรฐานใช่ไหมฮะเบรกเป็นก้าม
เบรกค้ำปูครับ
ปูนะครับเป็นมาตรฐานบีบตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็เบรกนะครับหน้าหลัง ครับ ตรงนี้ก็คือสามารถ ปรับสูงต่ำได้ใช่ไหมครับช่างออส
ปรับได้ครับโดยการเอา
ถอดออก
แหว นออกหนึ่งปอกแล้วก็ขยับสปริงลงมา
ก็จะขี่แบบหมอบๆหน่อย
ใช่ครับแล้วก็แหวนขึ้นไปข้างบนคืน
นะครับ เอาลงมาแล้วเมื่อยหลังก็ เอากลับไปที่เดิมครับ
กลับไปที่เดิมครับผม
ครับ
สปริงนี้ก็ถือว่าแข็งแรงครับ
สเต็งแข็งแรงนะครับหลักอานนี่ ปรับได้สูงเลยล่ะนะครับเนี่ย180ไหวไหมครับคันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
180ชักขึ้นไปนะครับ แล้วก้มก็ก้มลงมานะครับ มีสเกลบอกนะครับสมมติขี่กันหลายคนก็ติ๊กเอาไว้เลย นะครับ พ่อขี่เท่านี้ครับแม่ขี่เท่านี้ลูกขี่เท่านี้อะไรเงี้ย ก็ติ๊กเอาไว้นะครับ ก็ตอนที่ลืมบอก
ชุดเกียร์ครับ
ชุดเกียร์
ชิมาโน่
ชิมาโน่ทัวนี้
ทูนี่
ครับ14 speed นะครับชิมาโน่นี้มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ชิมาโน่เป็นของญี่ปุ่นนะครับชุด เฟืองหลังก็เป็นของชิมาโน่ครับ
ฝั่งหลังนี้7 ครับ
ครับ 7นะครับ
1 2 3 4 5 6แล้วก็7ครับ
7ครับเฟืองหน้า
ด้านหน้า
จานหน้ามี
ด้านหน้า2ครับ
2นะครับ
จานเล็กกับจานใหญ่1 2ครับ
เฟรมเป็นอัลลอยครับ เดี๋ยวผมดูรอบๆสิ ครับ อันนี้มีปลดแล้วนะครับ
เร็วครับ
มีปลดแล้ว
เร็วหน้าหลัง
ก็คือใครจะถอดล้อเนี่ยก็ใช้ง้างเอา นะครับง้างเอานะครับแล้วก็ถอดได้
แล้วก็ ถอดได้ครับ
นะครับ ถอดล้อได้นะครับข้างหน้าก็มีนะครับใช้ง้างเอา แล้วก็ถอดล้อได้
เวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปสนามไกลๆครับ ก็ถอดเก็บ
ครับ
ถอดแล้วก็คลาย
ถอดแล้วก็คลายก็ถอดล้อได้นะครับ ก็
คลายออกสัก 4-5 รอบครับ
คันนี้จริงๆก็เป็น เป็นเสือหมอบเกียร์ตบที่ ถือว่าราคาคุ้มค่าเลยนะฮะคันนี้ ถือว่าคุ้มเลยล่ะ นะครับ เกียร์ตบก็มีความปลอดภัยใช้ได้เลยนะครับในการขับขี่ ก็คือคุณไม่ต้องเลื่อนมือมาคือเกียร์บางรุ่นเนี่ยเวลาคุณที่คุณจับตรงเนี้ยนะครับ บางทีคุณต้องเลื่อนมือมาตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเกียร์ หรือเลื่อนมือมาตรงนี้นะครับอันเนี้ยคุณวางมือตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ ลดเกียร์ตรงนี้ นะครับ แล้วก็หรือไม่จับที่งวงก็ลดเกียร์ตรงนี้ได้ แต่ว่าเพิ่มความเร็วก็ยังต้องใช้นิ้วโป้งขึ้นมา ที่งวงบนนะครับ
ตัวนี้เวลาถอดล้อหน้ามันจะมีตัวล็อกเบรก
ครับ
แล้วก็สามารถ ให้เบรกกว้าง
ให้เบ่งกว้างแล้วก็ถอดล้อออกได้
แล้วถอดได้
ครับ นี่นะครับก็ Forte' R14 นะครับรถ เสือหมอบราคาคุ้มค่านะวันนี้เลย นะครับ
ได้ครับ
ครับ ขอบล้อสูงสวยนะครับ ยังไงใครสนใจก็ มาเยี่ยมชมได้นะครับที่โกดัง
จักรยาน
จักรยานครับโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ อยู่บางนาตราดกม.20 เลยสนามบินสุวรรณภูมิมานิดนึง นะครับ แล้วก็ มาเลือกแบบนะฮะมีเยอะแยะเลยเลือกสีเลือกไซส์ นะครับ แล้วก็รอประกอบ นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับขอให้ท่านโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัย และขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉัน ถีบฉันบ้างนะ ที่รัก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ